สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราทำเอเฟซัสบทที่5ข้อ19ถึง21นะเอเฟซัสบทที่5ข้อ19ถึง21นะครับอาจารย์เปาโลหนุนใจเรา2อย่างในพระธรรมตอนนี้นะครับอย่างแรกก็คือการขอบพระคุณอย่างที่2ก็คือการยอมฟัง นะครับเราดูอย่างแรกก่อนการขอบพระคุณพระเจ้านะครับ มันเป็นการง่ายมากนะที่เราจะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราได้ ในสิ่งที่เราสมหวังในสิ่งที่เรา ถูกใจ เราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้เต็ม 100% ได้เต็มปากแต่เมื่อไหร่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ตรงใจของเรามันไม่ได้ สมความปรารถนาของเราเราจะ ขอบพระคุณพระเจ้าได้หรือไม่ นะการขอบคุณพระเจ้ามันเป็นการสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา นะเราต้องยอมรับว่าทุกอย่างทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ล้วนเป็นสิ่งดี นะล้วนเป็นสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะเราจะสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และการสำนึกนี้มันจะส่งผลที่จะทำให้เราขอบคุณพระเจ้าได้ นะอย่างที่สอง การที่เราขอบคุณพระเจ้าได้นั่นแสดงว่าเรามีมุมมอง ในด้านบวกกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะถึงแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะไม่เป็นไปตามใจเรา ถึงแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะ ไม่สมหวังหรือสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะ มีอะไรบางอย่างที่เป็นความทุกข์ซ่อนอยู่ นะเรามีมุมมองในแง่บวกถ้าเรามีมุมมองในแง่บวก เราขอบคุณพระเจ้าได้นะเราขอบคุณพระเจ้าได้เราสามารถที่จะโมทนาขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้และประเด็นสุดท้าย การขอบคุณพระเจ้ามันหมายถึงการใจที่ยอมจำนน นะต่อพระเจ้าอย่างแท้จริง นะใจที่ยอมรับการครอบครองของพระเจ้าใจที่ยอมรับการดูแลการ สิทธิอำนาจของพระองค์ที่อยู่เหนือชีวิตของเรา นะก็คือการเรายอมจำนนแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าได้สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น นะนั่นคือประเด็นแรกเรื่องการขอบพระคุณอย่างที่สองก็คือการยอมฟังในข้อ21จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์นะการยอมฟังเนี่ยมันหมายถึงการยอมรับว่า ไม่มีใครสมบูรณ์ นะไม่มีใครสมบูรณ์ 100% นะทุกคนมี จุดบกพร่องนะทุกคนอาจจะมี ทักษะหรือความสามารถกันคนละด้าน นะแล้วก็ ต่างคนก็ต่างเรียนรู้ในการยอมฟังว่าเอ้ยอ่ะเธอว่ายังไงอ่ะคุณว่ายังไงเรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้เป็นแบบนี้อ่ะก็ยอมฟังซึ่งกันและกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นนะครับเราจะไม่ถือว่าเราเป็นคนเก่งคนเดียว นะเราจะไม่ถือว่าเราเป็นคน perfect 100% ก็ต้องยอมรับยอมฟัง คนที่คนอื่นนะอาจจะเป็นเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่า นะก็ต้องเรียนรู้ในการยอมฟังเพื่ออะไรครับเพื่อ การที่เราอยู่ร่วมกันมันจะมีแต่ความสงบสุข ใช่ไหมฮะถ้าเราไม่ยอมฟังเกิดอะไรขึ้นคนนู้นจะอย่างงู้นคนนี้จะอย่างนั้นคนนั้นจะอย่างงู้นอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วครับ ก็มีแต่ปัญหามีแต่ความ มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้น อาจารย์เปาโลหนุนใจเราหนึ่งก็คือให้เราเรียนรู้ในการขอบพระคุณพระเจ้าสองก็คือให้เราเรียนรู้ในการยอมฟังกันและกัน นะถ้าเรามีสองสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะมีชีวิตอย่าง เต็มไปด้วยสันติสุขนะไม่มีความทุกข์อาจจะมีความลำบากแหละแต่ว่าสันติสุขมีแน่นอนในจิตใจ นะ อาจจะเต็มไปด้วย ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้แต่ว่าข้างในเนี่ยลึกๆเนี่ยโอเคอยู่นะเพราะฉะนั้นให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เรียนรู้ในการยอมฟังซึ่งกันและกันด้วย ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ